กิ๊ก รุ่งนภาโร่เข้าแจ้งความ เพจดังและคอมเมนต์ ที่ด่าทอให้เกิดความเสียหาย ลั่น จะจัดให้ ทีละคิวและเรียงตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับล่าสุดได้เห็นความเคลื่อนไหว ได้หลายเพจและก็ทางแพลตฟอร์มส่วนตัวของกิ๊ก รุ่งนภาเองนะครับที่ได้มีการนะครับ โพสต์รูปภาพ นะครับ ที่ สถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะครับ พร้อมติดแคปชั่น ตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นนี่แหละครับเพื่อนว่าไว้จังสี่ครับคุณตำรวจขา หนูขอแจ้งความ เขาเป็นใครนะเป็นคนของใครนะ ไม่ได้อยากลงมือเลยนะตัวเอง แสดงแต่ตัวเองอย่าเพ่นพ่านไม่ดูหน้าดูหลังสิครับ ใจเย็นกันนะ ทีละคิวตัวเด็ดเด็ดเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวตามไป เด็ด งับเองโอ้ภาษา วัยรุ่นการยากเนี่ยครับแต่กับเขาอู้เข้าใจละครับ FC ครับอาจจะ ใส่คำภาษาวัยรุ่นบ่ชัดเจนบ่สะดวกแต่กะ ดูละครับตัวเด็ดๆในที่นี้หมายถึงหยังและสืบมาจาก เรื่องใดนะครับ ตามที่ผมได้ลงคลิปให้ FC ได้เห็นเมื่อเช้านี่แหละครับ ไอ้เพจหนึ่งนะครับผมไม่รู้หรอกครับเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือบ่เลี้ยงเดี่ยวอหยังก็ตามแต่ นะครับที่มีการโพสต์ เย้ยแซะบูลลี่เขา นะครับ แล้วไปติดแคปชั่น หรือติดแฮชแท็กค่ายออก และไอ้คนที่มันสำคัญที่สุดนั่นคือการคอมเมนต์นะครับ การคอมเมนต์ ในเพจนี้ นะครับอย่างที่ กิ๊ก รุ่งนภาเพิ่นบอกครับจะด่าจะคอมเมนต์จะอะไรเอาให้พ้นบ้านเจ้าของหน่อยนะคะบางทีสับสนค่ะนึกว่าด่าตัวเองเอาไหมเอาไหมเอาดีๆ คลิปที่ผมเล่าก่อนหน้านั้น ผมก็บอกตรงๆบอกชัดๆว่า จะเป็นเพจนำเสนอข่าวใช่ไหม หรือจะเป็นเพจโจมตีเขา นะครับเพราะหลายเพจเขาก็แสดงชัดเจนว่าเขาเป็นเพจนำเสนอข่าวนะเขาสิบ่ติดอีหยังช่อย หรือคำท้ายที่มันประชดแดกดันหรือแสะเขา แล้วให้คนอื่นมาคอมเมนต์ด่าเขาต่อท้าย ตามคลิปที่ผมลงให้ FC เมืองเมื่อเช้านั่นแหละครับว่าเพจนี้ เป็นอย่างไรและเป็นทีเด็ด ของใคร นะครับผลสืบเนื่อง มันก็เกิดจากคอมเมนต์นะครับ เกิดจากคอมเมนต์ ในสิ่งที่ เจ้าของเพจนะครับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับผมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ในสิ่งที่คุณโพสต์นะครับ คุณโพสต์ เพื่อที่จะล่อเป้า ให้ลูกเพจคุณหรือคนที่ไม่ชอบศิลปินกิ๊ก รุ่งนภามาลุ่มด่าเขาครับ ถ้อยที่คุณนำเสนอมันบ่ได้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ หรือโปรโมทเขาด้วยความสุจริตใจ ติดแฮชแท็กคำว่าคายอ้อ คายอ้อ มันคือคำอีหยังครับ คำที่คนทำผิดศีลข้อ3หรือ1 ถึง 5บ่เคารพครูบาอาจารย์ นะครับ บ่เคารพสิ่งที่บูชา แต่กิ๊ก รุ่งนภาเขาบ่เคยนอกใจผัวเขานะครับ เขาเป็นคนโดนกระทำจากฝ่ายอดีตสามีนะครับ เพราะหยังครับ เพราะผมเป็นคนอุบลกิ๊กนะคะกิ๊ก รุ่งนภาก็อยู่อุบลคือกันสมัยตะกี้ตอนเตะบอลอดีตสามีเพิ่นเตะบอลน่ะผมก็ไปเมืองครับกับพ่อกิ๊ก รุ่งนภาอยู่ประจำครับ แต่คุณไปติดแฮชแท็กคำว่าคายอ้อเนี่ย เขาเชื่อมได้นะครับและก็ที่สำคัญครับคอมเมนต์ ต่อท้ายในเพจของคุณเองเนี่ยไอ้ single mom นิตยาอย่างเนี่ย บอกว่าอยู่สกอตแลนด์ผมบ่ฮู้แล้วครับสกอตแลนด์บ่สกอตแลนด์ แต่ว่าโดนแน่ละครับ คือถือว่าได้กลับเมืองไทยแล้วล่ะ เขาเอาจริงนะครับเอาจริงยันลูกเพจคุณนะครับ ที่ไปลุ่มดาเขาเนี่ย ฉะนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะนำเสนออยากเป็นเพจนำเสนอข่าวเว้าได้เฮ็ดได้ครับ แต่ไอการที่ เอาเขาขึ้นไปแขวน แล้วแซะ แล้วต่อท้ายคุยไว้เยอะเป็นไงจ้าแบบนี้แฮชแท็กคายอ้อเด้เนาะ แสดงว่าคุณไปกล่าวหาว่าเขาผิดคายอ้อ เรื่องมันก็บอกอยู่แล้ว นะครับว่าคุณจะสื่อถึงอะไร และคอมเมนต์ด้านล่างมันเชื่อมโยงได้ ผมเคยบอกครับว่าผมเฝ้าเมือง ประเด็นนี้ มานานมากแล้วนะครับ แต่ทั้งเพจที่สนับสนุน ขออนุญาตเอ่ยชื่อครับหมอลำแพ้วพราวไม่มีใครเล่นประเด็นนี้เลย ไม่มีเพจไหนเล่นเลยครับ มีเพจนี่แหละครับที่เล่น แล้วเป็นจังไดครับ ชี้เป้าชวนจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าให้คนมาด่าเขา แล้วเขาก็ไปช้อนคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มาที่มันเข้าข่าย ที่หมิ่นประมาทเขารวมถึงตัวไอ้เจ้าของเพจนำ เพราะว่าเพจแต่ละเพจที่สนับสนุนหมอลำแพรวพราวเขาหูครับ ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไร คนที่นำเสนอข่าวนะครับที่เขานำเสนอข่าวศิลปิน ด้วยแก่นแท้ของเขาเนี่ยเขาสิบ่เล่นนะครับเขาสิบ่แซะเขาสิบ่อันนี้ เพราะเขารู้ครับว่าสถานการณ์ตัวเองเป็นอย่างไรตัวเองยังไม่ได้ดีขึ้นศิลปินที่ตัวเองเชียร์ ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ฉะนั้น อย่าไปเยาะเย้ยเขาอย่าไปแซะเขาในสิ่งที่เขาเปลี่ยนอยู่ทุกคนไม่มีปัญหาครับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่คุณนำเสนอแล้วให้ลูกเพจเขาไปคอมเมนต์ด่าเขานี่กะ ต้องยอมรับสภาพแหละครับ ในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณนำเสนอก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศยาวๆไป ถ้ามีคดีแล้วไม่คิดจะกลับเมืองไทยอันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความนะครับ เหมือนที่กิ๊ก รุ่งนภาบอกครับ จะเว้าอีหยัง ให้พ้นบ้านเจ้าของก่อน นะครับผมว่าแล้วไม่มีเพจไหนเล่นเลยนะครับที่สนับสนุนหมอลำแพรวพราวนี่ผมกล้าเว้าได้เลย แต่มีเพจนี่แหละครับทะลึ่งมาเล่นแล้วมันทำให้เรื่องไม่จบครับ ก็ต้องรับสภาพกันไปครับฝากไว้ให้คิดพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ